pati keji tam pad hang gil pemewa โยวาโนตถังอาลังรัตนานตยานุวาเวนรัตนานตยเตจัสสโกโรคบยาเว

นี่ก็ใด้เสร็จพิธีกรรมตรงนี้ก็เข